Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม นำพาความสุขมาใส่ใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว เหลือแสนถึงฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด พระพุทธศาสนาสอนไว้ว่าสัมมาวาจาเป็นสิ่งที่บรรลุธรรมได้นึกถึงใจเขาใจเราให้คำพูดเป็นสีแก่ปากไม่ควรกล่าวโทษใครแม้แต่คำเดียวถึงแม้จะจริงหรือไม่จริงก็ตามให้สอนตัวเองย่อมดีที่สุดและฉลาดที่สุด พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่าการเบียดเบียนซึ่งกันและกันเป็นบาปมหันต์แม้แต่เดรัจฉานที่มุ่งร้ายแก่กันก็เป็นบาปใหญ่ใช่ว่าจะมีชีวิตเป็นสุขเสมอไปทุกวิถีชีวิตย่อมจะตกอยู่ในห้วงนรกบนดินตลอดชีวิตที่เป็นอยู่ จงใช้ชีวิตที่เป็นสุขไม่มีเวรแก่กันและกันมีอัธยาศัยไมตรีต่อกันมีจิตใจโอภาปราศัยจิตใจแช่มชื่นมีความคิดที่ดีต่อกันปรับปรุงผลกรรมสันดานเดิมที่ไม่ดีให้หมดไปในแต่ละบุคคลด้วยการฟังหลักธรรมคำสอนเมื่อรู้จักตัวเองที่เคยสร้างวิบากกรรมแล้วย่อมเป็นผู้ฉลาดขึ้นมาโดยปริยายให้สังวรกรรมแล้วสร้างบุญใหม่เพิ่มเติมให้ชีวิตมีคุณค่ารู้ถึงการมีศีลสมาธิและปัญญาอย่างเห็นแจ้งดังนั้นจะมีแต่ความสุขกายสุขใจของตัวเอง ผู้ฉลาดอย่างผู้มีปัญญาแล้วนั้นตัวเองจึงจะรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเจริญสติเจริญธรรมและเจริญปัญญาสืบไปทุกชีวิตย่อมเกิดความกระจ่างในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปจนถึงกาลหน้าอย่างต่อเนื่อง พระพุทธเจ้าสอนไว้ให้ใจดีให้มีเมตตาแก้ปัญหาได้เพราะใจดีถ้าใจมันเครียดแล้วก็ขาดปัญญาถ้าจิตใจเราดีแล้วสิ่งทั้งหลายดีหมดบาปอันผู้ใดทำแล้วด้วยตัวเองผู้นั้นย่อมเศร้าหมองด้วยตัวเองบาปอันผู้ใดไม่ทำด้วยตัวเองผู้นั้นย่อมบริสุทธิ์ด้วยตัวเองความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตนคนอื่นทำคนอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้ความศรัทธาเป็นเพื่อนของบุรุษปัญญาย่อมปกครองบุรุษนั้นสัตว์ยินดีในนิพพานจึงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้จงรู้ไว้ว่าโลกนี้ไม่มีความบังเอิญทุกอย่างล้วนถูกกำหนดมาแล้วทั้งสิ้นแม้กระทั่งพบเจอกันและจากลากันเวรกรรมมีอยู่จริงไม่ต้องไปสาปแช่งใครให้บาปปากเราเพราะสุดท้ายแล้วนั้นก็จะไล่ตามทันกันเองอัตตานังอติมัญญสิไม่ควรดูหมิ่นตนเองแล้วพบกันใหม่ศีลเสมอกันฉันและเธอ